กราบสวัสดีมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็มาพบกันอีก เช่นเคยครับทุกวันครับกับการ รีวิวเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ครับซึ่งวันนี้นะครับทาง แสงเทียนนำทางครับยกตัวอย่างเหรียญมา หนึ่งชนิดนะครับเป็นชนิดละ ยี่สิบห้า สตางค์ครับซึ่ง เป็นเหรียญที่มีแนวโน้มว่าราคาอาจจะ เริ่มขยับสูงขึ้นนะครับเนื่องจากว่าเหรียญชนิด ยี่สิบห้า สตางค์นี้นะครับ ก็ได้หายไปจากระบบหมุนเวียนของบ้านเราไปสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับจึงอยากจะมาแนะนำข้อมูลในส่วนนี้นะครับให้กับ พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็นมือใหม่ครับได้เริ่ม ศึกษาข้อมูลกันนะครับก่อนที่เราจะมาฟังเรื่องราวของทั้งสามเหรียญนี้นะครับเราก็อยากจะขอกราบขอบพระคุณพี่ๆน้องๆนะครับที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กับช่องของเรานะครับนั่นก็คือช่องแสงเทียนนำทาง เพื่อที่จะ ได้เป็น กำลังใจนะครับในการหาข้อมูลมาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ มาดูกันที่เหรียญแรกนะครับเป็นเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์นะครับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สี่สิบสาม นั่นเองนะครับซึ่ง เหรียญแบบนี้นะครับมีความสวยงามครับนี่ก็ เป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนั่นเองนะครับ เราก็มาดูกันที่ข้อมูลของเหรียญนะครับเป็นเหรียญชนิดอลูมิเนียมบอนซ์นะครับราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ ยี่สิบห้า สตางค์นะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สิบหก มิลลิเมตรน้ำหนัก หนึ่งจุดเก้า กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับจะมีข้อความเขียนไว้ว่า ภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับจะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่เก้านะครับ มาดูด้านขอบเหรียญนะครับ ก็จะเป็นรูปเฟืองจักรนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับตรงกลางเหรียญครับก็จะเป็นพระบรมธาตุเจดีย์นะครับ วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารนะครับส่วน ด้านบนนะครับครึ่งของบนขึ้นไปนะครับก็จะเป็นตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ ตามด้วยปีพศที่ผลิตนั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบสามนั่นเองนะครับสำหรับ ด้านล่างนะครับก็จะเป็นเลขบอกราคาครับ โดยที่จะมีข้อความคำว่าสตางค์นะครับคั่นอยู่ตรงกลางระหว่าง ตัวเลขทั้งสองนะครับสำหรับ เหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์นะครับรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนี้นะครับมียอดผลิตอยู่ที่ สองร้อย ล้านนะครับ เก้าหมื่นแปดพัน เหรียญนะครับซึ่งเป็นยอดผลิตออกมาที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับจึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับอีกแนวทางหนึ่ง ที่อยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆนักสะสมเหรียญที่เป็น นักสะสมมือใหม่นะครับได้เริ่ม มองหากันไว้นะครับ เนื่องจากว่าเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้านี้นะครับ ได้มีการ เรียกเก็บคืนไปเป็นจำนวนมากแล้วนั่นเองครับ และอีกอย่างครับก็มี ข่าวหรือกระแสต่างๆนานานะครับว่า เหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้านี้ครับ ราคาอาจจะขยับเพิ่มขึ้นอีก หลายเท่าตัวนะครับ ก็สาเหตุหลักๆครับเกิดมาจาก มีการเก็บคืนไปเป็นจำนวนมากแล้วนั่นเองนะครับสำหรับ ราคาที่ประเมินไว้นะครับณปัจจุบันนะครับเหรียญปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สี่สิบสาม นี้นะครับ ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ สิบห้า บาทนะครับสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ เราก็มาดูกันอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เป็นเหรียญปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ แปด นะครับ ซึ่ง เหรียญนี้ครับมียอดผลิตออกมาที่ค่อนข้างจะน้อยครับ ก่อนที่เราจะไปดู เกี่ยวกับ ยอดผลิตเกี่ยวกับเหรียญ ปีพศนี้นะครับ เราก็ควรจะมา รู้จักข้อมูลที่อยู่ในตัวเหรียญเหรียญนี้กันก่อนครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับ ก็เป็นเหรียญกระสาบครับชนิดอลูมิเนียมบอน ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ ยี่สิบห้า สตางค์ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางครับ สิบหก มิลลิเมตร น้ำหนัก หนึ่งจุดเก้า กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวาทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ จะมีข้อความเขียนไว้ว่า ภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่เก้านะครับ ส่วนตรงขอบเหรียญนี้นะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นรูปเฟืองจักรนะครับ เราก็มาดูข้อมูลด้านหลังนะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับ ก็จะเป็นพระบรมธาตุเจดีย์นะครับ วัดพระมหาธาตุนะครับ วรมหาวิหารนะครับ ส่วนด้านบนนะครับ ก็จะมี ตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ ตามด้วยปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศ สองพันห้าร้อย สามสิบแปด นั่นเองนะครับสำหรับ เหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ รุ่นปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ สิบเจ็ด ล้านเหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตออกมาที่ค่อนข้างจะน้อยครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งครับ อีกแนวทางหนึ่ง ที่อยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆนักสะสมเหรียญที่เป็นนักสะสมมือใหม่นะครับ ได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันไว้นะครับ เนื่องจากว่าเป็นเหรียญที่มียอดผลิตน้อยหาค่อนข้างจะยากนะครับ จึงอยากจะมาแนะนำให้เก็บสะสมกันไว้ก่อนนะ เพื่อที่ จะนำไป ใช้ตามวัตถุประสงค์ครับ บางคนก็อาจจะเก็บไว้ให้ลูกให้หลานได้ดูครับ หรือว่า บางคนก็อาจจะเก็บไว้ในเชิงพาณิชย์ครับ ก็ แล้วแต่จุดประสงค์จุดมุ่งหมายของใคร แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับส่วนราคาที่ประเมินไว้นะครับราคาประเมินไว้ณปัจจุบันนี้นะครับราคาประเมินอยู่ที่เหรียญละ ห้าสิบบาทนะครับสำหรับ เหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับหรือว่าพี่ๆน้องๆครับถ้าอยากจะได้เหรียญที่มี ราคาสูงมากกว่านี้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นเหรียญที่มี ยอดผลิตน้อยนะครับไม่จำเป็นต้องเหรียญที่มีติดอันดับความหายากนะครับเพียง แต่ว่าขอให้เป็นเหรียญที่มีลักษณะพิเศษนะครับซึ่งเหรียญที่มีลักษณะ พิเศษดังกล่าวนี้นะครับกำลังเป็นที่นิยมและเป็นที่ต้องการของกลุ่มคนนักสะสมเหรียญเป็นจำนวนมากนะครับไม่ว่าจะเป็น เหรียญที่มีเนื้อเกินครับหรือว่าเหรียญที่ มีความผิดพลาดจากการผลิตนั่นเองนะครับขอแค่ ดูความสวยงามครับไม่จำเป็นไม่เน้นปีพศนะครับ มาดูกันที่ เหรียญสุดท้ายนะครับสำหรับ วันนี้นะครับเป็นเหรียญปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สามสิบเก้า นะครับเป็นอีกเหรียญหนึ่งครับที่มียอดผลิตออกมาที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ จึงอยากจะมาแนะนำ ให้กับพี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่มี เป็นนักสะสมเหรียญมือใหม่นะครับได้เริ่มรู้จักข้อมูลกัน เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ที่ข้อมูลของเหรียญนะครับเป็นเหรียญ ชนิดอลูมิเนียมบอนนะครับราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ ยี่สิบห้า สตางค์ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางครับ สิบหก มิลลิเมตรน้ำหนัก หนึ่งจุดเก้า กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับจะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่เก้านะครับ ขอบเหรียญก็จะเป็นรูปเฟืองจักรคล้ายๆกันนะครับ มาดูที่ด้านหลังของเหรียญนะครับด้านหลังนะครับก็จะเป็น พระบรมธาตุเจดีย์นะครับวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารนะครับส่วน ด้านบนนะครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับตามด้วยปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สามสิบเก้า นั่นเองนะครับ สำหรับ ด้านล่างนะครับก็จะเป็นเลขบอกราคานะครับโดยที่จะมี ข้อความคำว่าสตางค์นะครับอยู่ตรง กลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ สำหรับเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์นะครับรุ่นปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นี้นะครับ ขอแบ่งออกจำแนกครับมีจานการจัดทำขึ้นมาสองแบบนะครับซึ่งแบบหนึ่งจะเป็นแบบ เหรียญกาญจนาภิเษกนะครับครบรอบ ฉลองสิริราชสมบัติครบรอบห้าสิบปีนะครับของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับนั่นก็คืออีกแบบหนึ่ง แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นแบบ เหรียญธรรมดาครับหรือว่าเหรียญที่เขาเรียกว่าเหรียญ ด้านหลังเป็นวัดนั่นเองนะครับสำหรับ ยอดผลิตนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบห้าล้านนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน ห้าร้อยยี่สิบสาม เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตออกมาที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งอีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆนักสะสมเหรียญที่เป็นนักสะสมมือใหม่ได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันไว้นะครับ ก็เนื่องจาก อย่างที่บอกไว้เบื้องต้นนะครับว่า เหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้านี้นะครับ ได้มีการเรียกเก็บคืนไปเป็นจำนวนมากแล้วนั่นเองครับ และมี กระแสต่างๆนานาครับว่า เหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้าครับไม่ว่าจะเป็น รุ่นไหนแบบไหน ห้า บาท สิบ บาท หรือว่า หนึ่ง บาท สอง บาท หรือไม่เว้นแต่ ห้าสิบ สตางค์ ยี่สิบห้า สตางค์ ราคาก็อาจจะสูงขึ้นอีกหลายเท่าตัวภายในไม่กี่ปีข้างหน้าครับ ก็ เนื่องจากสาเหตุปัจจัยหลักๆก็คือมีการเรียกเก็บคืน เพื่อนำไปหลอมแล้วก็ผลิตเป็นเหรียญกษาปณ์รุ่นใหม่ออกมาใช้แล้ว นั่นเองนะครับสำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับ ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ สิบ บาทนะครับสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ แต่หาก พี่ๆน้องๆถ้าอยากจะได้เหรียญที่มีราคาสูงมากกว่านี้นะครับ แสงเทียนก็อยากจะแนะนำให้ไปดูเหรียญ ที่มีลักษณะพิเศษครับ ซึ่งเหรียญที่มีลักษณะพิเศษดังกล่าวนี้นะครับกำลังเป็นที่นิยม และเป็นที่ต้องการของกลุ่มคนนักสะสมเหรียญเป็นจำนวนมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เหรียญที่มีพระเศียร ตรงนะครับ หรือว่าเหรียญเนื้อเกินต่างๆนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้ ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม ท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตให้ท่านรับชมกัน สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าหากว่าข้อมูลของเหรียญผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ คลิปหน้าคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเหรียญแบบไหนมาให้พี่ๆน้องๆได้รับชมกัน โปรดติดตามกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ครับแสงเทียนนำทาง สวัสดีครับ